สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้เราได้นำเอาภูมิวิลาสินีมาคุยกันต่อนะคะ ซึ่งเป็นบทรจนาที่ได้รางวัลชนะเลิศวรรณกรรมประเภทศาสนา ของธนาคารกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง พระอรหันต์เห็นเปรต อันพระธรรมโมลี วิราชญาณวโรเปรียญธรรมเก้าประโยคได้ รจนาไว้ พระอรหันต์เห็นเปรต การเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่นั้น สมัยหนึ่งพระองค์ประทับอยู่ณพระเวฬุวัน กลันทกะนิวาปสถาน เขตพระนครราชคฤห์ พร้อมกับพระสงฆ์สาวกเป็นอันมาก รุ่งอรุณวันหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ องค์อรหันต์ครองผ้าเรียบร้อยแล้ว พระผู้เป็นเจ้าก็ถือบาตรเข้าไปหาท่านพระลักขณะเถระถึงที่อยู่แล้วกล่าวชวนว่า อาวุโสลักขณะ มา เราทั้งสองจะไปบิณฑบาตยังพระนครราชคฤห์ด้วยกันเถิดท่านลักขณะ ท่านพระลักขณะรับคำแล้ว ทั้งสองสาวกของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ลงจากภูเขาคิชกูฏเพื่อจักไปบิณฑบาต ก็ในขณะที่ลงจากภูเขานั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะผู้มีทิพยจักษุ ได้แสดงอาการยิ้มขึ้นใน ที่แห่งหนึ่ง ท่านพระลักขณะ เถระแปลกใจจึงได้ถามว่า ท่านพระโมคคัลลาอะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยแสดงอาการให้ท่านยิ้มอยู่ในหน้า ท่านลักขณะ เวลานี้มิใช่เวลาที่จะเฉลยปัญหาข้อนี้ ขอท่านจงถามผมในสำนักแห่งสมเด็จพระบรมครูเจ้านั้นเถิด แล้วทั้งสองพระเถระเจ้าก็เข้าไปเที่ยวบิณฑบาตในพระนครราชคฤห์ ครั้นกลับจากบิณฑบาตและภายหลังฉันภัตตาหารแล้ว ก็พากันไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วจึงนั่งในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วพระลักขณะเถระเจ้าซึ่งมีความสงสัยมาตั้งแต่ตอนเช้า จึงได้กล่าวถามท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ เฉพาะพระพักตร์ปริมณฑลแห่งองค์สมเด็จพระทศพล สัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ดูกระท่านโมคคัลลานะ อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ท่านแสดงอาการยิ้มในหน้า เมื่อเช้านี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะองค์อรหันต์จึงตอบว่า เมื่อผมลงมาจากภูเขาคิชฌกูฏพร้อมกับท่านเมื่อเช้านี้ ผมได้เห็นโครงกระดูกลอยอยู่ในเวหาส พวกแร้งบ้าง กาบ้าง นกตะกรุมบ้าง ต่างก็โผทลาตามเจาะจิก ถึงโครงกระดูกนั้น และโครงกระดูกนั้นก็ส่งเสียงร้องครวญครางได้ ผมจึงคิดว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ไม่เคยคิดเลยว่า สัตว์ซึ่งมีรูปร่างอย่างนี้ก็จักมีได้ การได้อัตภาพเห็นปานนี้ก็มีเหมือนกัน ครั้นคิดเช่นนั้นแล้ว ผมจึงได้แสดงอาการยิ้มขึ้นนะท่านลักขณะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสแก่พระภิกษุทั้งหลายหลังจากพระมหาโมคคัลลานเถระกล่าวจบ ด้วยพระพุทธฎีกาว่า ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้มีจักษุหนอ สาวกของเราเป็นผู้มีญาณหนอ เพราะว่าสาวกของเราได้เห็นสัตว์เช่นนั้นได้ จักได้เป็นพยานของเรา เมื่อก่อนนี้เราก็ได้เห็นสัตว์ตนนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พยากรณ์ไว้ เพราะหากเราจะพึงพยากรณ์สัตว์นั้นแล้วไซ คนทั้งหลายอื่นก็จะไม่พึงเชื่อว่า ข้อที่คนทั้งหลายไม่เชื่อเรา ก็พึง เป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์ เพื่อความทุกข์สิ้นกาลนาน ครั้นทรงมีพระพุทธฎีกาตรัสฉะนี้แล้ว องค์พระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสเล่าประวัติของเปรตโครงกระดูก ที่พระมหาโมคคัลลานเถระเห็นในเช้าวันนั้นว่า แต่ก่อนนี้เปรตตนนั้นเกิดเป็นคนฆ่าโคอยู่ในพระนครราชคฤห์นั่นเอง ครั้นทำกาลกิริยาตายไปแล้วด้วยอำนาจแห่งผลกรรมนั้น เขาจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ต้องหมกไหม้อยู่ในขุมนรกเป็นเวลานานนักหนา พอพ้นจากทุกขโทษในนรกนั้นแล้ว จึงตายจากสัตว์นรกแต่ว่า เศษบาปกรรมยังเหลืออยู่ เขาจึงต้องมาเกิดเป็นเปรต เพราะเศษบาปเสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนี้ เปรตชิ้นเนื้อ อีกคราวหนึ่ง องค์อรหันต์ พระมหาโมคคัลลานเถระได้เห็นชิ้นเนื้อลอยอยู่ในเวหา พวกแร้งบ้าง กาบ้าง นกตะกรุมบ้าง ต่างก็พากันโผทลาตามจิกถึงชิ้นเนื้อนั้น และชิ้นเนื้อนั้นก็ส่งเสียงร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร จึงคิดว่า น่าอัศจรรย์เป็นนักหนา ต่อมาได้กราบทูลให้ทรงทราบ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อนเปรตชิ้นเนื้อตนนี้เกิดเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนฆ่าโค ครั้นทำกาลกิริยาตายไปแล้ว ก็ไปตกนรกหมกไหม้อยู่ในขุมนรกอยู่นานนักหนา เมื่อหมดกรรมพ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตชิ้นเนื้อ เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนี้ เปรตก้อนเนื้อ คราวหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านพระโมคคัลลาเถนะเถระ ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นก้อนเนื้อลอยอยู่ในเวหา เหล่าแร้งบ้าง กาบ้าง นกตะกรุมบ้าง ต่างก็พากันโผทลา ตามจิกถึงก้อนเนื้อนั้นเป็นอลหม่าน และก้อนเนื้อนั้นก็ส่งเสียงร้องครวญครางอย่างน่าสงสาร สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จึงได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตก้อนเนื้อตนนี้เกิดเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนฆ่านกขาย ครั้นเขาทำกาลกิริยาตายไปแล้ว ก็ไปตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลานานนักหนา เมื่อหมดกรรมพ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมีจึงต้องมาเกิดเป็นเปรตก้อนเนื้อ เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตไม่มีผิวหนัง คราวหนึ่ง องค์พระอรหันตโมคคัลลานเถระ ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นบุรุษไม่มีผิวหนังลอยอยู่ในเวหา เหล่าแร้งบ้าง กาบ้าง นกตะกรุมบ้าง ต่างก็พากันโผทลา ตามจิกถึงบุรุษเปรตประหลาดนั้นเป็นอลหม่าน บุรุษเปรตผู้ไม่มีผิวหนัง ก็ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางโอดโอยอยู่ สมเด็จพระบรมครูเจ้าได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้ไม่มีผิวหนังนี้เกิดเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนฆ่าแกะขาย ฆ่าแล้วถลกหนังไปขาย บางคราวก็ถลกหนังซะทั้งเป็นๆ ครั้นเขาทำกาลกิริยาตายไปแล้ว ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลานานนักหนา เมื่อพ้นกาจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมีจึงได้เกิดมาเป็นบุรุษเปรตไม่มีผิวหนัง เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตมีขนเป็นดาบ คราวหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นบุรุษผู้มีขนเป็นดาบ ลอยอยู่ในเวหา ขนดาบของเขาได้หลุดลอยกระเด็นออกไปจากตัว แล้วก็กลับตกลงมาถูกต้องตัวเขาตลอดเวลา เขาก็ได้แต่ร้องครวญครางอย่างโอดโอย เป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นยิ่งนัก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้มีขนเป็นดาบนี้เกิดเป็นคน มีอาชีพเป็นคนฆ่าสุกรขาย ครั้นทำกาลกิริยาตายไปแล้ว ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลานานนักหนา เมื่อหมดกรรมพ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตมีขนเป็นดาบ และถูกขนจันไรแห่งตนประทุษร้ายเอาตลอดเวลา ได้เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตมีขนเป็นหอก คราวหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นเปรตผู้มีขนเป็นหอก ลอยอยู่ในเวหาส ขนของเขาหลุดลอยกระเด็นออกไปจากตัวแล้ว ก็กลับตกลงมาถูกต้องตัวเขาอยู่ตลอดเวลา เขาได้แต่ร้องส่งเสียงครวญครางอย่างโอดโอย เป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นยิ่งนัก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้มีขนเป็นหอกนี้ เกิดเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนฆ่าเนื้อขาย ครั้นทำกาลกิริยาตายแล้วก็ตกนรกหมกไหม้อยู่เป็นเวลานานนักหนา เมื่อหมดกรรมพ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรต มีขนเป็นหอก และถูกขนจัญไรแห่งตนประทุษร้ายเอาตลอดเวลา ได้เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตมีขนเป็นลูกธนู คราวหนึ่ง องค์อรหันต์พระมหาโมคคัลลานเถระ ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นเปรตบุรุษ มีขนเป็นลูกธนู ลอยอยู่ในเวหา ขนลูกธนูของเขาได้หลุดกระเด็นลอยออกไปจากตัวแล้วก็กลับลงมา ถูกต้องตัวเขาอยู่ตลอดเวลา เขาก็ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางอยู่อย่างเจ็บปวด เป็นที่น่าแปลกประหลาดเป็นยิ่งนัก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้มีขนเป็นลูกธนูนี้ เขาเกิดเป็นมนุษย์ ผู้มีใจบาปหยาบช้า มีอาชีพเป็นเพชฌฆาตฆ่าคน อยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่ในนรก สิ้นกาลช้านาน ครั้นหมดกรรม พ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรต มีขนเป็นลูกธนู และถูกขนจัญไรแห่งตน ประทุษร้ายเอาตลอดเวลา ได้เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตมีขนเป็นปฏัก คราวหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ผู้มีทิพยจักษุ ได้เห็นเปรตบุรุษ มีขนเป็นปฏัก ลอยอยู่ในเวหา ขนปฏักของเขาได้ลอยกระเด็นออกไปจากตัว แล้วก็กลับตกลงมาถูกต้องตัวเขาอยู่อีกตลอดเวลา เขาก็ได้แต่ร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดรวดร้าว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้มีขนเป็นปฏักนี้ เขาเกิดเป็นมนุษย์ มีอาชีพเป็นคนฝึกม้า ใช้ประตักทิ่มแทงม้า และบางทีก็แทงม้าตายคาประตัก เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่สิ้นกาลช้านาน ครั้นหมดกรรมจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตมีขนเป็นประตัก และถูกขนจันไรแห่งตนประทุษร้ายเอาตลอดเวลา ได้เสวยทุกขเวทนาอันน่าทุเรศเห็นปานนั้น เปรตมีขนเป็นเข็ม คราวหนึ่ง องค์อรหันต์ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ผู้มีทิพยจักษุได้เห็นเปรตบุรุษ มีขนเป็นเข็ม ลอยอยู่ในเวหา ขนเข็มของเขาได้ลอยกระเด็นออกไปจากตัว แล้วก็กลับตกลงมาแทงเข้าที่ศีรษะแล้วออกทางปาก แทงเข้าทางปากแล้วออกทางอก แทงเข้าไปในอกแล้วออกทางท้อง แทงเข้าไปในท้องแล้วออกทางขาอ่อน แทงเข้าไปที่ขาอ่อนแล้วออกทางแข้ง แทงเข้าไปในแข้งออกทางเท้า เขาก็ได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดยิ่งนัก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเล่าประวัติเปรตตนนี้ว่า ในชาติก่อน เปรตผู้มีขนเป็นเข็มนี้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นผู้มีวาจาไม่บริสุทธิ์ ประพฤติทุจริตทางวาจา คือกล่าวส่อเสียดคนอื่นเป็นประจำ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ถึงแก่ความตาย ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่สิ้นกาลช้านาน ครั้นหมดกรรมพ้นจากแดนนรกแล้ว เศษกรรมยังมี จึงต้องมาเกิดเป็นเปรตมีขนเป็นเข็ม และถูกขนจันไรแห่งตนประทุษร้ายเอาตลอดเวลา ได้เสวยทุกขเวทนาน่าทุเรศเห็นปานนั้น อืม น่ากลัวนะคะ แค่เป็นเปรตยังน่ากลัวถึงปานนี้เห็นปานนั้น ขนาดว่าไม่ได้หมกไหม้อยู่ในไฟนรกไฟอเวจี และไม่ได้เย็นเยียบอยู่ในโลกันตนรก แต่ก็ยังถูกขนหอกขนดาบ ทิ่มแทงตัวให้เจ็บปวดตลอดเวลา วันนี้เราคุยกันไว้แค่นี้ แล้วในวันต่อๆมาจะได้นำเปติวิสัยภูมิมาคุยต่อ เพื่อจะได้เกิดความหวาดกลัวใน แดนอบาย และไม่คิดที่จะทำบาปทำกรรม สำหรับแม่ชี บาปหนักๆเหล่านี้ไม่เคยได้ทำเลย เป็นแต่บาปโดยประมาทพลั้งเผลอบ้าง แต่ก็คงต้องชดใช้กรรมถ้าหาก นี้ได้รอดพ้นจากอบาย ในขณะนี้แม่ชีก็ได้ ละเว้นจาก บาปกรรมทั้งห้า คือละเว้นจากการผิดศีลทั้งห้า โดยสิ้นเชิง และไม่คิดจะประทุษร้ายคนอื่น ไม่ว่าจะด้วยกายหรือวาจาหรือใจ ก็ได้แต่หวังว่า จะไม่ตกอบาย นี้คุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้คุยกันต่อ ในเรื่อง เปติวิสยภูมิ วันนี้สวัสดีค่ะ